ติดบ้านไว้หรือยังคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนายเทิงพระเครื่อง วันนี้ มีพระ เป็นเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นกุวัดวัดใหม่ภูมิรินทร์ สมุทรสงครามนะครับผมเพื่อนๆลองไป search ดูได้นะครับ คือผมได้ไปแบ่งมาหลวงพ่อ ท่าน ได้แบ่งให้ผมคัดให้ผมมา2ชุดนะครับ2ชุดแต่เป็นพิมพ์อะไรบ้างผมอันนี้ผม ไม่ชัดเจนนะครับผมไม่รู้นะครับอันนี้แต่ผมจะมารีวิว พร้อมแบ่งปันถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งFacebook กับเบอร์โทรไว้นะครับติดต่อมีอยู่2ชุดนะครับเพื่อนๆลองเข้าไป search ดูนะครับวัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับผม ที่ว่ากุแตกเมื่อปีไหนไม่รู้แต่ว่าผม ไป ขอแบ่งหลวงพ่อมา2ชุดนะครับตอนนั้นรู้สึกจะ หลวงพ่อจะให้ผมทำบุญหลวงพ่อแล้วแต่แล้วผมก็ทำบุญไป ชุดละ500นะครับผม ชุดละ500ชุดหนึ่งมี4พิมพ์นะครับผมก็ประมาณนะครับผมประมาณ อันนี้พิมพ์ เห็นหลวงพ่อว่าเป็นพิมพ์นิยมเป็นพิมพ์ A หรือพิมพ์อะไรก็เนื้อว่านมวลสารนะครับผม องค์แรกนะครับผมประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองเข้าไป สอบถามหรือว่าเข้าไป search ดูวัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับผมวัดใหม่ภูมิรินทร์ นี่ครับด้านหลังจะประมาณนี้นะครับผม เนื้อมวลสารชัดเจนนะครับผม นี่ครับด้านข้าง เดี๋ยวผมจะมาใส่รายละเอียดให้นะครับผม นี่ครับผม นี่คือ เนื้อนะครับผมเป็นพิมพ์เนื้อว่านนะครับผม สวยครับผม นี่ครับ เนื้อหารายละเอียดนะครับผม เรื่องพิมพ์ผมยังไม่ถนัดนะครับผมแต่ว่าผมมีพระหรือว่าเจอพระ ที่ดีที่ว่า ได้มาจากวัดนะครับผมก็จะเอามารีวิว หรือว่าเพื่อนท่านใดที่ว่า อยากจะขอแบ่งปันผมมีแค่2ชุดนะครับวันนี้ผมคิดไป550 บาทนะครับผมได้4องค์นะครับ1ชุดจะมี4องค์นะครับผม ดูด้านหลังนะครับผม นี่ครับผม โอ้ ชัดเจนนะครับผมมีแร่ มี เพื่อนๆลองเข้าไปดูเข้าไป search ดูก่อนก็ได้นะครับผมก่อนจะมาเช่าอาจจะได้ ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่พระ ผมไม่รู้ราคากลางราคาอะไรผมไม่รู้ครับผมแต่ว่าผมไปเช่ามาเท่านี้ผมก็จะขอค่าส่งนะครับผมช่วงนี้ผมเพิ่งทำ YouTube ครับผมมีพระดีๆ ก็มีหลายสายนะครับคือว่าอันไหนที่ว่าแท้ส่วนมากผมจะไปรับมันไปเช่ามาจากวัดนะครับผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมก็มี หลายหลวงพ่ออันนี้ใต้ฐานนะครับผม ดูใต้ฐานนะครับผม ครับผมใต้ฐาน ประมาณนี้นะครับผม นี้เป็นพิมพ์เรียกพิมพ์อะไรไม่รู้ตอนหลวงพ่อบอกมาแล้วแต่ผมลืมไปแล้ว ลืมท่านหลวงพ่อท่านชื่อหลวงพ่ออะไรท่านจะท้วมๆหน่อยนะครับผมเจ้าอาวาสวัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับเพื่อนๆลอง search เข้าไปดูก่อนก็ได้ผม ลอง search เข้าไปดูก่อนลองพิมพ์เข้าไปวัดใหม่ภูมิรินทร์แล้วก็พิมพ์ว่าหลวงพ่อทวดวัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับผม นะฮะนี้ พิมพ์แรกผ่านไปแล้วก็ที่สอง ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าพิมพ์อะไรนะครับผมแต่ว่าผมรู้ว่าพระผมไปได้มาจากวัดนะครับผมก็เอามารีวิว เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับผม ผมจะทิ้ง Facebook เบอร์โทรไว้นะครับผม
ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังจะกลับมาแข่งขันกันในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ
นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ
ไปเริ่มที่ฝั่งของลิเวอร์พูลก่อนนะครับก็เป็นแชมป์เอฟเอคัพเมื่อวานนี้ทางเจอร์เก้นคล็อปป์
มี 2 ชุดนะครับผม2 ชุด ดูรายละเอียดกันนะครับผม
แถลงข่าวความพร้อมนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเกมนี้เนี่ย
นี่ครับผม
ไม่มีอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีม
สวยครับผม
นะครับ
เนื้อมวลสารชัดเจนครับ
ไปเก็บตัวช่วง pre-season ที่ประเทศออสเตรีย แล้วก็ดิโอโชตากองหน้าที่เจ็บจาก hamstring ครับจากการรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลงอุ่นเครื่องตลอด
ดูทีละตำแหน่งนะครับผม
4 นัดที่ผ่านมาด้วยนะครับ
มวลสารชัดเจนครับผม
เองก็ยังต้องการแชมป์อยู่นะครับเพราะว่าเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะครับในของประเทศนี้ที่ยังไม่เคยได้แม้ว่า
นี่ใต้ฐานนะครับผม ใต้ฐาน เคยมีช่วงหนึ่งนะครับที่ว่าดังๆที่ว่าลง YouTube ลงข่าวด้วยนะครับผม
ก็เปิดฤดูกาล
แต่ผมเพิ่งไปเจอไงครับพระผมบางทีเพราะผมเพิ่งจะมา ทำ YouTube ครับผม
นะครับ
ไปค้นหาเจอพระ อะไรที่ว่าผมมั่นใจว่าได้มาจากวัดนะผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับผม
ครับสื่อของอิตาลีได้มีการ
วัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับผม
ตัวของคริสเตียโนโรนัลโดก็ได้
เห็น ท่านหลวงพ่อเจ้าว่าท่านว่า
ซึ่งก็เป็น หนึ่งทีมที่รับยูฟ่า
เป็นใต้ฐานพระประธานนะครับช่างเขามาซ่อมแซม
ทีมนี้ก็คือ
เขาขยับคือว่าเขา จะซ่อมแซมทำการซ่อมแซมพระประธานที่วัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับ
การคว้าตัวมา
เขาต้องการขยับฐานหมายถึงขยับฐานพระประธานในโบสถ์นะครับในโบสถ์วัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับ
เบล่า
แล้วได้มีพระ
ว่า
แตกออกมานะครับผม
ลิเวอร์พูลด้วย
ช่างก็เลย
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ไปตามหลวงพ่อมาหลวงพ่อก็ได้เก็บ
ว่า
เอามาใส่ ไว้ใน
ที่
บาตรเอาออกมานะครับแล้วก็ได้
แชมเปี้ยนลีก
เอามาให้ชาวบ้านหรือว่าสาธารณชนได้เช่าหาบูชากันเพื่อมาซ่อมแซมวัดนะครับผม
ส่วน
ไม่รู้ว่าหมดหรือยังครับผมแต่ผมไม่ได้มาประมาณ 4-5 ปีนะครับ
ของเงิน 1,000 ล้าน
ได้มา2ชุดแบ่ง
ทุกคนเนี่ยยอมรับ
มา 2ชุดนะครับผมนี่ใต้ฐานนะครับผม
กับ โก้นะครับหลังจากที่เซโก้
อันนี้ก็ไป พิมพ์ที่ 2ผมไม่รู้ครับรายละเอียดพิมพ์อะไรแต่เป็นเนื้อว่านนะครับผม
เข้ามาอยู่
ลอง search เข้าไปได้นะครับผมวัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับผมวัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับผม
นะครับหลังยิงประตูชัยช่วยให้ทีมเนี่ย
ลอง search เข้าไปหาดูนะครับผม
เครื่องเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยนะครับส่วนปอ
มาดู
ป็อกบาครับกอง
อันนี้เป็นพิมพ์ที่ 3พิมพ์ชลูดหรือเปล่าครับนี่
ทีมโปรตุเกส ช่วยทีมชาติฝรั่งเศสลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 ปี
ผมน่าจะจำได้ อันนั้นจะเป็นพิมพ์ A พิมพ์ B หรือว่าพิมพ์อะไรอันที่1ที่ 2นะครับ
ต้องพักยาวถึงปี 2023 หลังได้รับการบาดเจ็บจากช่วง pre-season นะครับโดยแนวทางการรักษาที่ดีที่สุด
แต่นี่เป็น พิมพ์ชลูดนะครับผม เนื้อมวลสารชัดเจนนะครับผม
ที่บริเวณ
นี่ครับเป็นเนื้อว่านนะครับจะมีรอยเหี่ยวรอยย่น
ก่อนที่มี อัตราการฟื้นที่ดีกว่านะครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ที่3นะครับผม
การ
เดี๋ยวมาส่องดูรายละเอียดนะครับผม
พักฟื้น 4-5 เดือนนะครับ
นี่ครับผม
เรื่องราวของชนาธิป สรงกระสินธ์บ้างนะครับกองกลางทีมชาติไทยของ
เนื้อมวลสารนะครับผม
สโมสร เล่ ก็ได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแฟนเพจอย่างเป็นทางการนะครับโดยระบุว่าฟีฟ่าเดย์
ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจทักมานะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้ง
ที่สโมสร
Facebook ไว้นะครับผม
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็
เนี่ยครับผม
ที่กังวลแล้วก็ทำให้มีการเข้าใจผิดด้วยนะครับในเรื่องของการรับใช้ชาติของชนาธิปในปีนี้หลังก่อนหน้านี้เนี่ยให้สัมภาษณ์ว่า
ดูข้างหลังนะครับ
เล่นให้กับทีมชาติไทยครับเพื่อรักษาสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เหลือโปรแกรมลงแข่งขัน
ข้างหลังก็ เป็นรอยเหมือนรอย เขาเรียกอะไรภาษา
ก็ประกอบด้วย เครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์
เซียนพระก็ มีรอยยุบรอยเหี่ยวรอยย่นมีรอยเหมือน
กรกฎาคมนี้นะครับ
รอยยุบนะครับผม
อ้อมการแข่งขันอาเซียนในเดือนธันวาคมถึงมกราคม
พระส่วนมากจะแตกนะครับผม
ที่
ถามหลวงพ่อหลวงพ่อว่าส่วนมากจะแตก
22-29 สิงหาคมนี้นะครับ โดยจะมี
สมเด็จก็มีนะครับผมสมเด็จแต่ว่าผมไปมันไม่เหลือแล้วครับผม
ผ่านเข้า
ส่วนมากชาวบ้านแถวนั้นหรือว่าใครได้ข่าวเขาจะไปหาก่อนนะครับผม
เอา
เหลืออยู่ที่ว่าสวยๆนะครับหลวงพ่อท่านก็ได้แบ่ง มาให้ผมแล้วหลวงพ่อไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกครับท่านบอกว่าแล้วแต่จะทำบุญนะครับผมก็ บูชามาในราคาชุดละ500นะครับผม2ชุด 1,000 บาทแต่เพื่อนๆ ถ้าสนใจนะครับผมขอแค่ค่าส่ง50 บาทนะครับผม 550 บาทชุดหนึ่งส่งฟรีนะครับผม550 บาทนะครับผม เพื่อนๆที่สนใจจะเอาไปบูชาต่ออันนี้มาดูพิมพ์ที่4นะครับผมเป็นพิมพ์พระรอดนะครับผม ถ้า พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะผมก็ไม่ได้ถนัดทางไปซะทุกสายนะครับผมแต่ว่า ถ้ามีพระที่ว่าผมมั่นใจว่าผมไปรับมาจากมือหลวงพ่อผมก็จะเอามารีวิว พร้อมแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับผมที่สนใจนะครับผม จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับผม วัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับผมวัดใหม่ภูมิรินทร์เพื่อนๆลอง พิมพ์ลองเข้าไปค้นหาดูก่อนครับเพราะว่าผมไม่เน้นขายครับพระที่ว่าผมมาทำนี้เพราะผม อยากจะเผยแผ่อยากจะ ให้เพื่อนๆได้ ยังไงคือว่าแบ่งปันหรือว่าผมต้องการจะทำเอาให้ผมมีเพื่อนมียอดมี ตอนนี้อยากจะให้เพื่อนๆกดติดตามหน่อยนะครับผมเพราะผมไลฟ์สดไม่ได้ครับผมขอแค่50คนแค่นั้นแหละครับผมเพื่อผมที่จะได้ ทำ YouTube เป็นช่องทางหนึ่งนะครับปกติผมจะไลฟ์สดใน Facebook แต่ใน Facebook กฎมันจะเยอะครับเราทำผิดกฎก็โดนบล็อกนะครับ Facebook นะครับผมเราจะไป ไม่รู้เพื่อนๆเคยโดนกันบ้างหรือเปล่าเราจะไปค้าขายเราจะไปอะไรใน Facebook ยากนะครับผมเขาจะมีกฎ เพราะว่าระบบเขาจะเป็นระบบ AI นะครับผม เราก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนวันไหนครับ ผมเคยโดนบล็อกมา7วันแล้วครับผมเคยโดนมาแล้วครับเรื่องราคานี่แหละครับเรื่องลงราคาซื้อขายใน Facebook เนี่ยแหละครับหน้าเฟซนะครับหน้าเฟซ จะให้เราไปเปิดเพจเปิดอะไรเราก็ เปิดไปก็ไม่มีคนรู้จักเราผมก็เลยเลือกอีกช่องทางหนึ่งคือว่าทาง YouTube เราก็ สามารถที่ว่าจะเอ่ยหรือว่าบอก พูดคุยราคาได้นะครับผม อันนี้เป็น พิมพ์ที่4นะครับพิมพ์พระรอดนะครับผมนี่ข้างหลังนะครับมีรอยยุบรอยย่น วัดใหม่ภูมิรินทร์นะครับผมวัดใหม่ภูมิรินทร์ที่ว่าผมไม่ได้มานะครับผม อันนี้จะเป็นทั้ง4นะครับเพื่อนเพื่อนทางใดสนใจนะครับผม ก็ทักมานะครับผมทักมาโทรมาก็ได้ครับโทรมาผมเปิด24ชั่วโมงครับผม อันนี้เป็นพิมพ์ก็ สวยครับสวย แต่ว่าผมไปก็เหลือไม่เยอะ ส่วนมากพระจะแตกนะครับผมพระจะแตก มีผงแร่ผงอะไรก็จะอยู่ในซองนะครับผมเมื่อกี้ผมก็เปิดมาก็ปัดทิ้งไปอีก ก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆหรือว่าท่านใดที่หลงเข้ามาดูนะครับผมกดติดตามให้ผมหน่อยครับกดติดตามให้ผมกดไลค์ให้นะครับกดติดตามกดไลค์ให้นะครับผม เพื่อยอดติดตาม50คนได้ผมจะหาพระดีๆ มาให้เพื่อนๆได้เช่าหาบูชากันในราคาที่แสนถูกครับผมเพราะว่าราคาผมไม่ได้ตามตลาดนะครับผมราคาผมตามใจผมเองนี่แหละครับผมได้มาเท่าไหร่ได้มา100บางทีผมยังขาย50 บาทเลยครับผม เพราะว่าผมอยากจะแบ่งปันนะครับคำว่าแบ่งปันกับ ทำเป็นอาชีพนี้คนละอย่างกันนะครับผมบางทีพระที่ว่าผมไลฟ์สดใน Facebook ของผมนะครับผมเช่ามา200ผมยังขาย100เลยครับผมเหมือนแจกนะครับผม เพราะว่าผมคิดว่าเรา มีอะไรดีๆหรือว่าพระดีๆที่ว่าเรามั่นใจว่าเป็นของแท้ผมก็จะเอามาแบ่งปันนะครับผมแบ่งปัน FC บ้างเพื่อนๆบ้างครับผม ก่อนที่ว่าผมจะเอามาลงถ้า พระ เกจิไหนเหรียญหรือว่ามันจะเป็นพระผงพระอะไรที่ว่าผมไม่รู้ที่มาที่ไปผมก็จะโพสต์ขายธรรมดานะครับผมเหมือนในหน้าเฟซผมคือว่าผมไม่รับประกันแต่ว่าพระที่ว่าผมเอามาไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปเนี่ยผมรับประกันว่าผมรู้ที่มาที่ไปนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบ เท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อความสะดวกของผมในการทำคลิปดีๆหาพระดีๆในราคาที่แสนถูกมาให้เพื่อนๆนะครับผม สวัสดีครับ
ของเฟิร์สไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา